สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ วันนี้นะคะจันจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรที่สนุกๆกันสักนิดนึงละกันเนาะ ปกติเวลาที่เราออกไปปล้นหรือว่าเวลาที่เราออกไป war เนี่ย เรามักจะใช้น้ำยาในการที่จะออกไปร่วมใช้ในการปล้นหรือ war เนี่ย แตกต่างกันไปนะคะ โดยที่ส่วนผสมของน้ำยาที่เราจะเลือกไปเนี่ย บางทีก็จะขึ้นอยู่กับทหารที่เราจะนำไปใช้ด้วยนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเรามีทหารที่แบบเป็น unit ที่เลือดน้อยๆนะคะ เราก็จะต้องมียา Healing Spell สีทองเนี่ยติดไม้ติดมือไปด้วยอย่างน้อยสัก 1 ขวดหรือ 2 ขวดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีทหารประเภทที่แบบยะเนิบๆเดินช้าๆ แบบนี้เราก็ต้องใช้ยาเร่งที่เป็น Rage Spell สีม่วงนะคะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเกม Clash of Clans เนี่ยเขามีอีเวนต์นะเป็นยา Rage Spell Event ซึ่งก็ไม่ได้ให้เพชรให้พลอยอะไรเราหรอกนะคะ ไม่ว่ายังไงเกม Clash of Clans ก็ยังงกเพชรอยู่เหมือนเดิมนะคะ แบบเนี้ยสงสัยจะติดโรคงกมาจากเด็กหญิงจักจั่นแน่เลย เอาละค่ะไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้เพชรให้พลอยเรามาในอีเวนต์นี้ แต่ว่าเขาก็อุตส่าห์ใจดีใจดีนะคะ ลดราคาน้ำม่วงจาก 33,000 เหลือเพียงแค่ 3,300 ลดไปตั้ง 90% เลยทีเดียว แบบนี้เราจะไม่ลองเอายาสีม่วง มาลองใช้ประโยชน์กันดูก็จะกลายเป็นว่าเราพลาดโอกาสทองไปซะอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตลองเอาน้ำม่วงมาใช้ทำอะไรสนุกๆนิดนึงละกันเนาะจันจะลองออกไปปล้น โดยที่จะไม่ใช้ยา Healing Spell เลย จะใช้แค่ยาม่วง อาจจะประกอบกับยาพิษ หรือว่าประกอบกับยาแผ่นดินไหว แต่ว่ามาลองเทียบประสิทธิภาพดูละกันนะคะว่า ถ้าเราไม่ใช้ยา Healing Spell สีทองเลย ใช้แค่ยาม่วงอย่างเดียว มันจะแป้กหรือว่ามันจะปัง เอาละค่ะ ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆจะต้องช่วยกันคอมเมนต์แล้วนะคะ ว่าเพื่อนๆคิดว่าเวลาที่จันเอาเฉพาะยาสีม่วงไปเนี่ย มันจะแป้กหรือมันจะปัง ให้คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปตอนนี้เลยค่ะ
Bang, bang, bang! Fire, fire, fire!
ถ้าเกิดว่าสามารถตีได้เกิน 70% ถือว่าปังละกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล้นได้เกิน 70% เราจะได้โบนัสลีก ซึ่งเป็นโบนัสตัวเนี้ยได้เต็มๆ 100% เลยนะคะ เอาละไปเริ่มลุยกันเลยค่ะ บอกตรงๆนะคะว่าแบบ ไม่เคยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่เคยเหมือนกันที่จะไม่ใช้ยา Healing Spell ช่วยเลยนะคะ ดังนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแป้กหรือเปล่า <laughs> ถ้าจันแป้กห้ามหัวเราะกันดังนะ คือช่วงนี้จันขาดแคลนแค่น้ำดำนะคะ แต่ว่าทองกับน้ำม่วงเนี่ยยังมีเยอะอยู่ เอ้ยจริงๆต้องบอกว่าบ้านนี้น่าสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะมี X-Bow ก็ตามนะ แต่ว่าเสียดายน้ำดำนะคะ มีแค่ 1,600 เองอะเราจะเอาดีไหมนะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเอาอาวุธไปกองรวมกันไว้แบบนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว งั้นขออนุญาตตีบ้านนี้ละกันเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องล่อทหารเฝ้าแคลนก่อนนะคะ อ้าวไม่มีทหารเฝ้าแคลนด้วย แบบนี้ก็สวยเลยสิคะ บอกแล้วนะคะ ว่าไม่ควรที่จะจัดเมืองแบบเอาทรัพยากรทั้งหมดหรืออาวุธทั้งหมดเนี่ยมากองรวมกันนะ เพราะถ้าเกิดว่าทหารบุกเข้าไปได้เนี่ย โอ้โห เหมือนเปิดกล่องของขวัญเลยทีเดียวเนาะ เรียบร้อยค่ะ รอบแรก ปังปังปัง ได้ไปเลย 100% เย้ เอาละค่ะ เพื่อความว่องไวนะคะ เดี๋ยวเราบูทที่ผลิตทหาร แล้วก็บูทน้ำยาด้วยเลย นี่ทุ่มทุนเพื่อคุณผู้ชมเลยนะคะ เอาละค่ะ รอบที่แล้วเราใช้เป็นสูตรโกเลมเปก้าเนาะ ซึ่งก็เป็นสูตรที่จันค่อนข้างถนัดนะคะ ดังนั้นพอไปตีก็เลยได้3ดาวง่ายไปนิดนึง รอบนี้ลองเปลี่ยนทหารนิดนึง จันจะลองใช้เป็นโกกับน้องขวานนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าพอเปลี่ยนมาใช้น้องขวาน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นบ้าน9จันก็จะถนัดเหมือนกัน แต่ขวานของบ้าน8จันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาทายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ารอบที่2ปังหรือแป้ก ปังหรือแป้กคะ ทายกันเลย แล้วก็ไปลุยดูกันพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะปังหรือแป้กกันแน่ โอเค go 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 โหยน้ำดำเยอะมากอ่ะ คือน่าปล้นสุดๆนะคะ แต่ว่าเสียดายมากเลยคือลักษณะการจัดบ้านแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะกับขวานนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาหมูมาน่าจะ work เนาะ น้ำดำ 2,300 จริงๆบ้านแบบนี้มันก็ไม่เหมาะกับขวานอีกแล้วอะ เอาไงล่ะ แต่คงต้องเสี่ยงนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างน้อยถ้าได้เกิน 70% ก็ถือว่าปังนะคะ โอเค อันดับแรกล่อทหารเฝ้าแคนก่อน ทหารเฝ้าแคนไม่มีนะคะ ดังนั้น เดี๋ยวเราลงทหารตรงนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวเรา ลงพ่อมดนะคะ ตัดด้านข้างไป กันนะคะ ไม่ให้เขาวิ่งออกด้านข้าง โอเค พอลงคิงปุ๊บนะคะ เดี๋ยวลงขวานตรงนี้เลย เอ้ย เดี๋ยว ลืมลงระเบิด
Jack it up.
เย้ ได้3ดาวเฉยเลยนะคะ ปรากฏว่ารอบที่2ก็ยัง ปังปังปัง ปัง ได้3ดาว ไม่แป้กนะจ๊ะ ฮุเล่ฮุเล่ เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงรอบที่3นะคะ ซึ่งรอบที่3เนี่ยจันจะใช้เป็นเซตปล้นแบบปกติสามัญธรรมดาเลยนะ เพราะว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่จันใช้จริงๆ ตอนที่จันเพิ่งขึ้นจากบ้าน7มาเป็นบ้าน8นะคะ จันก็จะใช้ยักษ์ประมาณ 12 หรือ 14 ตัวนะคะ บวกกับนางฟ้าอีก1ตัว พ่อมดประมาณ 12 ตัวนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นธนูบาบาบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นธนูกับกอบลินบ้างนะคะ ซึ่งรอบนี้จันจะลองใช้เป็นกอบลินก่อนละกันเนาะ ในส่วนของน้ำยานะคะ ปกติแล้วจันจะใช้เป็นยา Healing Spell เนี่ย 3 ขวดเลยนะ แล้วก็มียาแผ่นดินไหวสักขวดหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นที่จันอยู่บ้าน8เนี่ยรู้สึกว่ายาแผ่นดินไหวยังไม่มีนะ ก็จะใช้เป็นแค่ยา Healing Spell 3 ขวดนะคะ แต่พอตอนนี้รอบนี้อย่างที่เราบอกว่าเราจะไม่ใช้ยา Healing Spell เลย ใช้แค่ยาสีม่วงนะคะ ดังนั้นจันก็เลยขอใช้เป็นยาแผ่นดินไหวเข้ามาช่วยละกันเนาะ เอาละไปลองดูกันว่าทหารเซตเนี้ยบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วขาดยา Healing Spell ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามีแต่ตัวที่อ่อนแอทั้งนั้นเลยเลือดน้อยๆทั้งนั้นนะคะ อย่างยักษ์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเลือดเยอะแต่ก็เยอะไม่เท่ากับพวกโกเลมเปก้านะ เดี๋ยวลองดูว่าพอใช้เซตนี้แล้วจะปังปังปังหรือว่าแป๊กแป๊กแป๊กกันแน่นะคะ เอาล่ะไปลุยกันในรอบที่3กันเลยจ้า อุ้ยน้ำดำ 2,000 เอาแน่นอนนะคะ บ้านหลังนี้ แต่ว่าก่อนอื่น สงสัยเราต้องล่อทหารเฝ้าแคลนก่อนเนาะ เดี๋ยวจันจะปล่อยยักษ์ไป1ตัวนะคะ ลองดูว่ามีทหารเฝ้าแคลนไหม ทหารเฝ้าแคลนเป็นบอลลูน งานงอกแล้วสิ เพราะว่าบอลลูนเนี่ย มันฆ่าค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ยาพิษมา
Jack it up.
อีกเปอร์เซ็นต์เดียว ลุ้นลุ้น ได้หรือเปล่า เย้ 70% พอดีเลยนะคะ เกือบจะแป้กซะแล้วสิ แต่ก็ถือว่ายังปังอยู่นะคะ เพราะว่าได้เกิน 70% โอ้โห เฉียดฉิวจริงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วจะบอกว่าทหารเซตเนี่ยเหมาะกับยา Healing Spell 3 ขวดนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ถ้าเกิดน้องๆจะเอาไปใช้ตีจริงๆ ห้ามเลียนแบบจันนะคะ ยาอันเนี้ยจันเอามาทดลองให้ดูเฉยๆนะคะ ซึ่งการที่จันทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย นอกจากจะให้รู้สึกว่าให้น้องๆได้สะใจกันแล้วนะคะ ว่าลุ้นว่าจันจะแป๊กหรือเปล่านะ <laughs> น้องๆก็ยังจะได้ความรู้ด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราจะเลือกใช้ยาเนี่ย ความแข็งแกร่งของทหารเนี่ยก็เป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอทหารที่มีเลือดน้อยๆ รวมกันอยู่เยอะๆ อย่างเช่นเซตข้างล่างแบบนี้ หรือว่าเป็นเซตที่มีพวกหมู เห็นไหมคะว่าจันก็จะเลือกใช้เป็นยา Healing Spell เป็นหลัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทหารที่ถึกๆนะคะ อย่างเช่นโกเลมเปก้าอะไรเงี้ย จันก็จะใช้เป็นยาสีม่วงเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เสริมให้ละกันเนาะ เอาละค่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าแหมพี่จันรอบล่าสุดกับรอบแรกเนี่ยพี่จันก็ยังมียาดินเนี่ยไปช่วยอยู่นะ ยา Earthquake Spell เนี่ยไปช่วยตั้ง4ขวดนะคะ มีแค่รอบเดียวที่ใช้ยาม่วงล้วนๆจริงๆเนี่ยก็คือรอบที่2นั่นเองเนาะ เอาล่ะรอบนี้รอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวทำอะไรสนุกๆให้น้องๆดูเลย ใช้แค่ยาม่วงอย่างเดียว แถมยังใช้เจ้าตัวม่วงๆอย่างเดียวด้วยนะ เจ้าตัวม่วงๆที่พูดถึงนั่นก็คือเปกก้านั่นเองนะคะ จนจะใช้เปกก้าล้วนๆเลย แล้วก็ใช้กับยาสีม่วงล้วนๆเช่นกัน แต่ว่าเปกก้าเวล3พอออกมานอกสนามมันจะกลายเป็นสีดำ สงสัยเพราะว่าไปตากแดดมามากไปนะคะ ยังไงก็หยวนๆแล้วกันเนาะ <laughs> เอาละค่ะ รอบสุดท้ายเราจะใช้เปกก้ารวมกับยาม่วงล้วนๆ ไม่มียาอื่นช่วยเลย มาทายกันค่ะ ว่าจะปังปังปังหรือว่าแป๊กแป๊กแป๊กกันนะ
Bang bang bang! Fire fire fire!
Burning down the walls, we let the Monsters in, and now we're running down the halls. No, we can't let them win. There's an evil inside that is lurking way down below. And if I can't hold to my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? Then I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey!
เย้ ได้มาเกิน 70% นะคะ ก็ต้องถือว่าไม่แป้กละกันเนาะสำหรับงานนี้ ก็เป็นการใช้เซตทั้งน้ำม่วงแล้วก็ทหารตัวม่วงล้วนๆเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเปก้าเวล3เนี่ยคงจะแอบไปตากแดดมานิดนึงนะคะ ก็เลยออกเป็นสีดำๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเรามาในงานม่วงละกันสำหรับรอบสุดท้ายนี้นะคะ เอาละค่ะ ก็สรุปได้ว่าการที่เราใช้น้ำม่วงนะคะ ในการที่ออกไปปล้นเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับแป้กไปเลยซะทีเดียวนะคะ โอกาสที่จะตีได้เกิน 70% เนี่ยมีสูงมากๆนะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะตีให้ได้3ดาวเรียบเลยเนี่ย มันก็จะแบบเสี่ยงๆนิดนึงนะคะ ดังนั้นก็สรุปแบบนี้ละกันนะว่า เวลาที่เราจะเลือกใช้น้ำยาไปในการไปปล้นหรือไปวอ ก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนให้ดี ให้มันสัมพันธ์กับทหารที่เราจะนำไปใช้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ในอีเวนต์น้ำม่วงที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆใช้น้ำม่วงกับทหารสูตรอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ให้จันด้วยนะคะ อยากให้จันทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้เยอะๆเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ